สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูแต้วอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะอ่าคิดถึงกันหรือเปล่านะคะ คุณครูก็คิดถึงนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องสระเอือนั่นเองค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานักเรียนได้เรียนสระเอียกับครูอ้วนไปใช่ไหมคะสระเอียเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาว ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสระเอียประกอบไปด้วยสระเออยู่หน้า สระอีอยู่บน แล้วก็มีตัวยอยักษ์เป็นตัวท้ายใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสระเอือนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันนะคะ พร้อมแล้วไปฟังนิทานกันดีกว่าค่ะ
นิทานเรื่อง พ่อค้าเกลือกับโคต่าง พ่อค้าจูงโคบรรทุกเกลือไปขาย ขณะเดินผ่านลำธาร โคพลัดตกลงไปในแอ่งน้ำ พ่อค้าต้องใช้เวลานานกว่าจะช่วยโคขึ้นมาได้ เกลือก็ละลายหมด ทำให้โครู้สึกสบาย ไม่ต้องแบกของหนัก ต่อมาทุกครั้งที่โคแบกเกลือผ่านแอ่งน้ำ มันจะแกล้งลงนอนแช่น้ำ ปล่อยให้เกลือละลาย พ่อค้ารู้ว่าโคแกล้ง ครั้งต่อมาจึงให้โคบรรทุกนุ่น เมื่อถึงแอ่งน้ำ โคแกล้งนอนแช่น้ำ ไม่ช้า นุ่นเปียกน้ำ เริ่มมีน้ำหนักมากขึ้น โคต้องทำงานหนัก ตั้งแต่นั้นมา มันไม่กล้านอนแช่น้ำอีกเลย เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านอย่างสม่ำเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่านักเรียนคะได้ฟังนิทานกันไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนิทานเรื่องพ่อค้าเกลือกับโคต่างใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่านักเรียนเนี่ยถ้านักเรียนเป็นโคเนี่ยนักเรียนจะทำแบบโคหรือเปล่าคะ อ่าทีนี้นะคะ ในเรื่องพ่อค้าเกลือกับโคต่าง เราก็จะเห็นคำหนึ่งที่มีสระเอือประสมอยู่นั่นเองค่ะ ก็คือคำว่าเกลือใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ เราฟังเรื่องนิทานพ่อค้าเกลือกับโคต่างไป วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับเสียง และก็วิธีการเขียนค่ะสระเอือค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ มาเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบแปด เรื่องสระเอือค่ะ อ่ะเรามาทำความรู้จักกันนะคะว่าสระเอือเป็นสระเสียงยาวนั่นเองนะคะ นักเรียน สระเสียงยาวนักเรียนลองลากเสียงสระเอือพร้อมๆกันสิคะหนึ่งสองสามเอือเห็นไหมคะสามารถลากเสียงยาวได้แสดงว่าเขาเป็นสระเสียงยาวค่ะทีนี้ค่ะส่วนประกอบของเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่าหนึ่งก็คือสระเอสระเอตัวนี้นะคะจะอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะต้นค่ะ ต่อไปค่ะ สระอือ สระอือนะคะนักเรียน สระอือจะอยู่ด้านบนของพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะก็จะมีตัวออ่างนะคะอ่าตัวออ่างคือตัวนี้นะคะอยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนประกอบของสระเอือก็จะประกอบไปด้วยสระเออยู่ด้านหน้าพยัญชนะต้นสระอืออยู่ด้านบนและจะมีตัวออ่างอยู่ตัวท้ายก็คืออยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ วิธีการเขียนสระเอือนะคะก็จะประกอบไปด้วยสระเออยู่หน้าสระอืออยู่บนและมีตัวออ่างอยู่ท้ายใช่ไหมคะเดี๋ยวเราลองมาฝึกเขียนกันนะคะนักเรียนอันนี้นะคะคุณครู สร้างให้มันเป็นบรรทัดใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนลองดูนะเดี๋ยวเราจะมีการเขียนกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะก็ม้วนหัว แล้วก็ลากขึ้น แบบนี้อ่า ตรงนี้ให้แทนค่าด้วยพยัญชนะต้นค่ะ สระอืออยู่บน ลากจากขวาไปซ้ายโค้ง ขีดเส้นลงมาเล็กๆหนึ่งเส้นสองเส้นแบบนี้แล้วก็จะมีตัวออ่างมาต่อท้ายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองใส่พยัญชนะต้นเข้าไปนะคะ เช่นคำว่าเกลือเนาะเราจะเขียนคำว่าเกลือ จากในเรื่อง นะคะเราก็จะเขียนกอไก่ใส่เข้าไปกอพยัญชนะต้นเราจะมีสองตัวนะคะ กอไก่ลอลิง ทีนี้ในกรณีถ้าพยัญชนะต้นมีสองตัวนะคะตัวสระอือที่อยู่ด้านบนเนี่ยจะมาอยู่ตัวที่สอง แบบนี้แล้วก็ใส่ออ่างเข้าไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนลองไปฝึกดูนะคะ ต่อไปค่ะการบ้านของเราวันนี้นะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องลากันไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในวันถัดไปค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ